เร็วเร็ว
เอาจับจับเลยกล้องมา
เออขึ้นมาเถอะมันไม่ถึงเลย
ดันอีกป่ะ
เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า
มือนะมือนะ
ไป
อย่างหลังมาคำอยู่ป่อง
เอาขึ้นไปท่านี้เออขึ้นไป
มือนะ
เอาเถอะ แตกมาหลายรอบแล้ว
ไม่กลัวเลยนะ
เออ เดี๋ยวก่อน ปล่อยลงมานี้
ลงนิดนึง เดินหน้าหน่อย
เดี๋ยวต้องเดินอีก
ไปอีก
เฮ้ยเลยถอยเดี๋ยวพอเดี๋ยวทีนี้
เอาไงแน่เนี่ย
เอา แถวเลยทีนี้
เข้าล็อกเลย
พอแล้วยังพอยังพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว มันหมดแล้วเนี่ย
พอยังมันหมดแล้ว
เข้สุดนี่ว่ะ
เดี๋ยวจะออก
ไอ้จุดล็อกแล้วเกียร์แล้ว
มันจะเข้าได้เปล่าแค่นั้นเองเนี่ย
ได้เกียร์แล้วนี่ เฮ้ยหลุดแล้วถูเฮ้ย
หลุดมันหลุดอยู่แต่ว่าเวลาใส่มันจะ
ได้มันยังขึ้นได้อีกเนี่ย
ได้ไหม
ได้
เอาปล่อยเบาๆนะ
ปล่อยลงเลยเหรอ
ปล่อยเบาๆดิ
เบาๆดิ
ไม่ดึงออกก่อนเลย
ไม่ต้องลงให้มัน
ค่อยๆนะ
ให้มันอ้าก่อน
อ้าก่อน พอ
พอ
พอพอ
ปิด
ไม่ใช่ผมไม่ออกนะ
เออ มันก็ได้เจ้านั่นแหละ
ไปนู่นเลยไปงัดไอ้เข้เลย
แล้วทำไม
ไปงัดให้มันถอย
เดี๋ยวเย็นๆนี่เดี๋ยวเขาจัดการเอง มองปองเขาจัดการเองเขาบอก
มันพื้นมันไม่เรียบนี่ใช่ไหมเนี่ย
ออกแล้วออกแล้วจะเอาไอ้นี่สิ อย่าดึงนี่ตรงนี้อย่าเพิ่งดึง
ดึงทางนี้ด้วย
เอาไอ้นี่ที่ไอ้
เอาเดี๋ยวงัด
เหล็กงัดยางอ่ะ
เออ
โอ้ไปทำอะไร หลุดแล้วหลุดแล้ว หมดแล้ว ออกแล้ว
ออกยัง
ออกแล้ว
พื้นมันมีแต่ขี้โคลนเนี่ย
ออกแล้ว หนาพอไหมเนี่ย
เกินไปเกินไป
พอแล้ว
เอาลงนี่ป๋อง
ปอง
พ้นหรือยัง
พอแล้ว
เอาปล่อยเบาๆปล่อย
เดี๋ยวผมดันนี้นะ
เอาพ้น
เบาๆ
ผมไม่ผมจะดันนี้ออก
เออ
โอเค
เห็นนะ
เจ้าเลยป๋าเจ้าเลยเอาลง
ปล่อยเบาๆ นิ่มๆ โอ้โหนิ่มมากเลย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ขาหมดอีก แฉะเถอะ ถอยดึงถอย
เอาดึงถอยหน่อย
เจ้าเลยเจ้าเลย
ถอยไหน ถอยหลังใช่ไหม
อ้าว
ตัวนี้มัน 15 นิ้วนี่หว่า
เอ้ย เอ้ย
อีก
เอ้ย
โอ้ยล้อไม่มาเลย
ไม่มีแรง
ไม่ใช่ตัวนี้มันยกไป เอา
เอ้า
ล้อนี่พื้นมันไม่ถึงเนี่ย
อืม
นะ
เอา
อีก
อืม
เออพอ
มา
พอเลยเดี๋ยว
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวน้ำมาเดี๋ยวน้ำมาไหม
พอยัง
อีกเดี๋ยวน้ำอีกอีก อีกเอาอีก
พอยัง
อีก
เมนนะ
เอา
จบ
เอาดึงเลยทีนี้ดึงมา
ทิ้งทำไมอ่ะ
ดึงมาให้มันค้ำนี่ อ๋อโอเค
แล้วเลยไหม
โอ้โหดูเนี่ย
ซี่หลังหัวพ่อ
แล้วอย่างนี้ต้องเปลี่ยนน้ำมันหรือเปล่านะป๋อง
อะไร
น้ำมันเกียร์
เปลี่ยนทำไมเรา มันไม่ได้รั่วน้ำมันเกียร์รั่วน้ำมันเครื่อง
เหรอ มันเลอะเทอะอย่างนี้ต้องเปลี่ยนเลยเนาะ
มันเลอะน้ำมันเครื่องไม่ใช่น้ำมันเกียร์
ไหนรู้แล้ว
หมดพอดี
พอดี
หมดพอดีเลย
ว่าเลยเยอะแยะ
เออ
สอง
นี่ซีนหัวครับผม
เพราะคุณไม่มีไง
ขาดเหมือดพอดีครับผมถึงเม็ดยำเลย แผ่นกับพังอีกต่างหาก
บล็อกนี่ก็ตัวบล็อกนี่
ตัวหรือลูก
มันถึงไม่ไอ้นี่กัน
ไม่ต้องมาต่ออ่ะ
เออมันต้องไม่ไอ้นี่กันน้ำหนักไอ้
โอ้
มันหลุดบล็อก
ไม่ได้หรอกเนี่ย
ตั้งต่อเลย